ตอนนี้ผมถึงหน้าอุทยานแห่งชาติ ดอยอินทนนท์นะครับซึ่งเป็นที่ทำการแล้วนะเดี๋ยวเรากำลังจะไป รับ bib number ข้างในกัน ไป เรา pre-check in กันมาแล้วครับ ครับขอบคุณครับ เละว่ะเดี๋ยวดูดิ ไอเชี่ยโคตรเละเลยเดี๋ยว ค่อยว่ากันนะไปนี่ก็มีนี่ครับ มีอะไรบ้างโอ้โห จิมมี่สปอร์ตจิมมี่สปอร์ตมีหมวกจริงๆว่าจะซื้อเป้น้ำเลยไม่ทันโอ้มีออกซิติสด้วยป่ะ โห ไม่มีเวลาดูแล้วอะเนาะไปรับอุปกรณ์ก่อนแล้วกันไป นี่ครับมีบัฟมี เดี๋ยวเราต้องรีบไปที่อื่นต่อครับแม่ง จอดรถไม่ได้เลยอะ รถน้อยมากเลยมีแบล็คไดมอนด์มาด้วย นะครับไป มีตรวจอุปกรณ์นะครับตรงนู้นนะครับ เราจะไป inthanon 1 inthanon 1 1157ของผมคือ1157เอ้ย1157อยู่ตรงนี้ก็ได้นี่หว่า1157ครับ
เช็คอุปกรณ์มาหรือยัง
ยังครับเอาต้องเช็คก่อนปะโอเคครับ เราไปเช็คอุปกรณ์กันก่อนนะ เราจะไปตรวจอุปกรณ์
อุปกรณ์
ไปครับ
ขอเที่ยวคุณ
ครับ อ๋อเดี๋ยว
เปิด QR code
เปิดเลยครับ
เช็คอินหรือยังครับ
เช็คแล้วครับ
ขอเปิด QR code ให้ดูหน่อย
โอเค นี่ครับ
แต่พรุ่งนี้ต้องออกมาแล้วครับ
โทรศัพท์นี้พี่เอาขึ้นไปไหมครับ
เอาครับ
ถ้าพี่เอาขึ้นไปห้ามปิดโทรศัพท์เด็ดขาดครับห้ามเปิดโหมดเครื่องบิน
ครับ ครับ
ปิด Wi-Fi กับ มือเน็ตส่วนตัวได้นะครับ
ครับ
ถ้าฝ่ายจัดการแข่งขันโทรหาพี่ไม่ติดเนี่ยพี่จะโดน DQ ทันทีนะครับ
ครับ
ขอดูเป้นี้มี
แจ็คเก็ตครับ
นกหวีดในตัวไหมครับหรือว่าพี่ต้องมีแยก
มิ อ้าวนี่
มีนกหวีดไหมครับ
เดี๋ยว
ครับมีฮูด
ถ้ามีเป่าเลยครับ
โอเคครับแล้วก็หมวกแก๊ป
มีครับเนี่ยครับ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับผม
นี่เอาเป่าใช่ไหม
ต้องเป่าครับ
ฉาย ยังไม่ได้ดูนี่หว่าไฟฉายครับ
โอเคครับ
โอ้ยดังเกินดังเกิน
อ๋อโอเคโอเคได้ครับ
ขอแก้วดูแก้วอันนี้ที่ใส่น้ำเนาะ
ครับ
ขอดูแก้วด้วยครับ
ให้ผมติ๊กให้ไหมครับหรือไง
อันนี้
โอเคครับ
ฟู้ดเนาะโอเคครับ
ใช่ แก้วอยู่ไหนวะ
แก้ว
เอ้ยเดี๋ยว
ไป เก็บพลาดโอเคไม่เป็นไรครับ
เริ่มหาไม่เจอแล้วอันนี้แก้วดิแก้ว
อันนี้
คืออันนี้เขาวาง
มาดูแล้วกันนะ
ครับ
เพื่อความสบายใจ
แก้วทำมาแข่งกัน
ไม่มันมีอันนี้ด้วย
อ๋อโอเคครับก็ตกใจมันแก้ว
ครับ
แล้วก็ไฟฉายนี่คือ
แข็ง
หนึ่งแล้วก็สำรองหนึ่งนะครับ
ขอดูผ้าห่มฉุกเฉินครับ
สำรองหนึ่งใช่ไหม
สำรองนี่คือถ่านครับ โอเคครับแค่นี้ครับผม
นี่ครับ
โอเคครับ ขอดู first aid ครับแล้วก็ผ้ายืด
first aid ตรงนี้ครับ
อ๋อตรง A2 ครับมันจะเป็นป่ามืดครับ
ขออนุญาตเปิดนะ
ครับ
แล้วเราวิ่งตอนเช้าจะมีหมอกลงครับผม
อันนี้ระวังเยอะ
ก็เลยต้องใช้ไฟฉายครับ
ไม่มีผ้ายืดครับ
นี่ครับ
อันนี้ผ้าอ๋อโอเคอยู่ด้านล่างโอเคครับ
นี่
ขอดูหมวกหน่อยครับ หมวกแก๊ปหรือว่า
ครับขอคิวด้วยครับผม
ผ้าบัฟก็ได้
หมวกแก๊ปเนี่ยครับมีทั้งผ้าบัฟและหมวกแก๊ปครับ
โอเคครับขอดูแจ็คเก็ตด้วยครับ
อันนี้จากแจ็คเก็ตนี่ครับ
ขออนุญาตวิ่งเช็ค
อ๋อฝั่ง ไปวิ่งอ๋อ โอเคครับ
วิ่งด้วยกันก็ได้ครับ ถ้าตัวนี้
โอเค
ได้นะครับแต่ว่าเป็น
ครับ
แบตหมดนะครับผมถ้าปิดเครื่องนะครับถ้าทางเราติดต่อไม่ได้คือตัดสิทธิ์อย่างเดียวครับโอเคครับ
ห่วงว่าตอนเช้าอ่ะถ้าสมมติว่ามีหมอกลงเยอะๆหรือว่าฝนตกหนักๆเนี่ย ผ้าตัวนี้อาจจะกันความหนาวไม่ได้อยู่อะครับอาจจะใส่
อ่าฮะ
กระเป๋าครับ
เสื้อตัวในเพิ่มก็ได้แต่ใส่เสื้อตัวนี้ก็ได้ครับแล้วก็ตัวนี้คลุมทับโอเคครับ
base layer โอเค ครับ ครับ
โอเคสุดท้ายไฟฉายครับ
ไป
โอเคครับผมแก้วน้ำครับ
กับแบตเตอรี่
ใช่ครับเพิ่มอีกชุดหนึ่ง
โอเคครับที่ใส่น้ำครับ โอเคครับไฟฉายครับ โอเคครับมีถ่านสำรองไหมครับ โอเคครับมี power bank ไหมครับ
อ่ะครับ
ถ้างั้นต้องขอเปิดไฟฉายให้ดูด้วยครับ
โอเคไม่เป็นไรครับแต่พรุ่งนี้ต้องเอา
ครับ
power bank มาด้วยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลงนะครับ แล้วก็ผ้าห่มฉุกเฉินครับ
โอเคครับถ่ายหมดนะครับไม่มีปัญหานะครับ
ครับ
เพิ่มเติมก็คือถ้าตอนพรุ่งนี้เช้าบรรยากาศมันไม่ได้ดีแบบนี้ก็ต้องเอาเสื้ออีกตัวมาด้วยนะครับ
กี่ชั่วโมงอะครับเอ้ยไม่ใช่กี่ชั่วโมงกี่องศาครับ
ครับ ต่ำสุดน่าจะประมาณ15-16ครับ
ประมาณ โอเค
อาจจะเลวร้ายกว่านั้นด้วยถ้ามีฝนตกเนี้ยครับ
โอเคครับ นกหวีดครับ
อ่าฮะ
โอเคครับ
แต่ไม่ได้
ผ้ายืด
ไอ base layer ไม่ได้เป็นอุปกรณ์บังคับใช่ไหม
ไม่บังคับครับ
แค่ recommend เฉยๆใช่ไหม
ใช่
ใช่
โอ
ครับ
ครับ
เคครับ
กันความชื้นนะครับโอเค
ครับ
แล้วก็แจ็ค
ครับเชิญครับขอบคุณครับ
เสื้อแจ็คเก็ตครับ
ครบแล้วครับก็ ไปเอาเลข bib ไปเอาเลข bib 1157 1157ครับ โอ้นะ ซุ้มสวยนะ สักครู่ครับ QR code แล้วก็ บัตรประชาชนครับ
ข้างนี้ใช่ไหม
ครับ
กันน้ำได้นะ
อาบน้ำได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้เอาไว้ติดกับเป้น้ำนะคะ ห้อยไว้สำรองเผื่อเป็นสแกน
ครับ ครับ
ตัวนี้ไม่ติดตัวก็มีตัวนี้ด้วย
อันนี้ติดกับเป้น้ำหรือว่าเป็นใส่ในเป้น้ำได้ไหมครับหรือว่าไป
ห้อยไว้จะดีกว่า
โอเค
ค่ะ แล้วก็ตรวจสอบชื่อนามสกุลค่ะ เบอร์โทร เบอร์โทรจะเป็นเบอร์โทรญาติ ถ้าไม่ใช่ขีดค่าเขียนใหม่ได้นะคะ
ผิดครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้แทททูติดตรงไหนก็ได้ค่ะอันนี้ก็ห้อย
ครับ โอเค ไปเอาเบอร์โทรใครมาไม่รู้นะครับโอเค <laughs> อันนี้เดี๋ยวใส่ไว้นี่ด้วยกัน
อันนี้เสื้อเบอร์ L
ครับผม
ค่ะ กลับไปแก้ที่บ้านก็ได้ค่ะ ใช้ปากกา
ผมแก้เลยดีกว่า
ได้ค่ะ
โอเค
ค่ะ เรียบร้อยแล้วไปลุ้นรับของรางวัลตรงโต๊ะที่มีโต๊ะคอมด้านในเลยนะ
ครับ ครับผม เหมือนว่ามี รับของรางวัลอะไรด้วยสักอย่างหนึ่ง ใช่ไหม อาบน้ำได้ใช่ไหมเนี่ย รอก่อนนะครับน่าจะเป็นการจับฉลากนะครับ อันนี้เดี๋ยวสแกนได้เลยป่ะครับหรือว่าต้องรอ
สแกนก่อนได้เลยค่ะ
โอเค
อันนี้ลุ้นรับของรางวัลหรือยังคะ
ยังครับ
อ๋อเดี๋ยวขอดู bib กับ QR code ด้วยนะคะ
อ่ะ เฮ้ยนี่มันกลับหัวป่ะเนี่ยดูดิ
งานดีๆอย่างนี้นะเกิดขึ้นได้ต้องขอขอบคุณทั้งหน่วยงานผู้สนับสนุนนะคะขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงกลาโหม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทย
นี่ครับ
จังหวัดเชียงใหม่ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์กรมประชาสัมพันธ์ และผู้สนับสนุนของเรานะคะ อะมิโนไวทัล น้ำมันมวย การ์มิน เอ็มสปอร์ต เมจิไฮโปรตีน นิสสันและผู้จัดดีวันนี้นะคะทำคิปเปอร์อย่างชาร์เบิร์ตนะคะ และช่วงต่อไปนะคะ เรา จะมีนะคะวง folk song นะคะเพราะๆมาให้ฟังกันนะคะก่อนที่เราจะเข้าในช่วง race meeting เวลา 5 โมงนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอันดับ 2 นะคะในที่มาร์ครอสรัสเซียนะคะที่ตามรอบผลงานกันมา
ไปได้ headband
น่าจะ
ต่อไปเรากลับบ้านกัน
ไม่เกิน 5 โมงนี้แน่นอนถือว่ามีความสามารถผลงานกันมากทีเดียวนะคะแต่ช่วงนี้นะคะเรามาฟังเพลงเพราะๆนะคะ
กลับไป เตรียมพร้อมก่อนแล้วกันนะครับ
ล้านนา acoustic folk song ค่ะ
นี่เสื้อ ไม่มีเวลาดูแล้วจริงๆอยากจะดูให้มากกว่านี้จังเลยนะแบบ เนี่ย Black Diamond Black Diamond เนี่ย เต็มไปหมดเลย ฮาร์ดไวก็มาว่ะบัฟก็มาเนี่ยดูดิ โอ้ยเสียดายเราต้องลงแล้วแหละนะครับนะครับขอบคุณครับ ทีนี้สวยดีนะไปครับไปครับไป เรา ไปกันแล้วนะเดี๋ยวเราก็ เจอกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เช้านะครับ Thailand by UTMB